เกี่ยวกับการดื่มเหล้าบริเวณชายหาดนี่มันเป็นยังไงครับ
ครับก็เป็น มาตรการนะที่ทาง โรงพักแสนสุขร่วมกับทางฝ่ายปกครองอำเภอเมืองครับดำเนินการตาม มาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีครับ ที่ งดใช้พื้นที่ชายทะเลนะครับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับเราก็ได้ร่วมกับทางฝ่ายปกครองมากวดขันจับกุมครับอย่างต่อเนื่องครับ
จับนะ
ตีเองทำเองเลยตีเองครับ ไปลุก
เราได้พยาใช่ไหม
เขียนคนกัน
มังกรจัดแจ้งเหตุ22